มาพูดเรื่องฉีดวัคซีนกันบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมฟันค่อนข้างจะห่างนะครับ มันก็ อาจจะพูดซอโซ่ซอสีดหรือ ซีนอะไรยากหน่อยนะซอช้างอะไรยากหน่อยนะครับ อืม คุณจำได้ไหมตอนเรา เป็นเด็กประถม เอ่อเราจะได้การ ได้รับการฉีดวัคซีน ทุกเทอม ปีหนึ่งสองครั้ง แล้ว คุณ ผมอยากจะถามว่า ผู้ใหญ่นะเข้าใจเด็กบ้างไหม ตอนนั้นน่ะ เข้าใจเราบ้างหรือเปล่า ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นยังไง มาดูตอนนี้สิ ไปฉีดวัคซีน ซิโนแวค แอสตราเซเนกา ไม่เอา คนตายเยอะ ผลข้างเคียงเยอะ ต่อต้าน ฉันยอมเสี่ยง ฉันยอมยอมไม่ไปไหน ฉันเพราะว่าฉันฉันจะได้ไม่ติดโควิด แล้วก็ฉันก็จะไม่ฉีดวัคซีน พวกที่พูดอย่างนี้ครับ คือป้าป้า คือลุงลุง ที่เมื่อก่อนเคยเป็นผู้ใหญ่ ที่เคยดูถูกเรา ที่เคยว่าเรามาก่อน จำได้ไหม เราฉีดวัคซีนแล้ว เราป่วย ตอนเราเป็นเด็กเราฉีดวัคซีนแล้วป่วย มันพูดเราบอกว่า มาดูถูกเราบอกว่า แค่มดกัด แค่เข็มจิ้มมดกัดนิดเดียว อย่าสำออย คุณนึกถึงสภาพตัวเด็กสิครับ เด็กเล็กๆนะ ตอนนั้นน่ะ ตอนเด็กเล็กๆน่ารักนะเราอ่ะ เออเราฉีดวัคซีนแล้วเราปวดแขน เราหาผ้าขาวม้าหรือผ้าอะไรมารัดเอามือไว้เพื่อไม่ให้แขนเคลื่อนไหว เราปวดมาก เรา กลับมาเราผลข้างเคียงเราทำให้เรา ป่วยบ้าง ทำให้เราไม่สบาย ทำให้เราต้องหยุดโรงเรียน แต่ผู้ผู้ใหญ่ไม่เคยเข้าใจเลยนะครับ ดูถูกมาก บอกเราว่าสำออย แกล้ง อ่อนแอ นะ โอ้ ลองดูตอนนี้สิ คุณแค่สองเข็ม หรืออาจจะเข็มสาม แต่คุณกลัวมาก อืม หรือบางคนถึงตายเลย จริง แต่ตอนนั้นนะไม่คิดถึงใจ จิตใจของเด็กเลย ใจเขาใจเราไม่มีเลย จับเราไปฉีดวัคซีนจะถามก่อนไหมไม่เคยถาม ให้เราเข้าแถวไป เพื่อนที่โดนฉีดโอ้เราก็มองว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวกูอ้า อ้า เราก็ทำใจดีสู้เสือบอกว่า ฉีดไปแล้วผ่านไปแล้วเราจะไม่เป็นโรค มาบอกเราอย่างนี้แค่มดกัดเอง พอเราเจ็บเราป่วยก็มาบอกว่าเราสำออย <laughs> ตอนนี้สิ สมน้ำหน้า กลัวกันนักเลย มันไม่ใช่มดกัดเหรอฮะ มันคุณแกล้งหรือเปล่า ฝากไปถึงผู้ใหญ่ด้วยนะ ผู้ใหญ่เมื่อก่อนน่ะ ตอนนี้คงเป็นลุงป้าป้าตาตายายายแล้วล่ะ ฝากไปบอกด้วยนะ สม สอนนอ อืมใจเขาใจเราเนาะอืม อืม